แบบนั้นแล้วทีเนี้ยคนเนี้ยผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน่านฟ้าคือด้วยความที่เขาเห็นนะคะเขาไม่ใช่เห็นฝันเห็นแบบเลือนลางแต่เหมือนว่าเราไปเห็นภาพนั้นจริงๆน้องน้องสาวคนที่คนถัดจากดิฉันนะคะคนที่แนะนำให้ดิฉันสวดมนต์นี่แหละเขาบอกว่าเหมือนเราไปยืนในเหตุการณ์นั้นจริงๆเป็นภาพที่แบบ เรียวมากเป็นจริงมากอะไรเงี้ย ผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นเวลาน้องดิฉันขึ้นไปแล้วทีเนี้ยน้องก็ถามว่า ผู้ชายคนนั้นก็เคาะประตูบอกว่า เจ้านางเจ้านาง ท่านมาส่งแล้วท่าน ท่านมาส่งแล้วนะอะไรเงี้ยเจ้านางเปิดประตูท่านมาส่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ย ผู้ชายคนนั้นก็ เอาไม้ขัดนะคะประตูออกแล้วก็เดิน ประตูมันก็เปิดออกน้องสาวดิฉันก็ ยังอยู่หน้าประตูไม่ได้ก้าวข้ามประตูเข้าไปแล้วเนี้ยน้องสาวบอกว่า ภาพที่เห็นคือ ภาพที่เห็นคือมีผู้หญิงแก่ๆ แก่มากแก่แบบผมเนี่ยขาวหมดเลยค่ะแล้วก็ฟูฟูขาวฟูฟูแล้วทีเนี้ยหน้าตาเนี่ย มีแต่มีแต่หนังหุ้มกระดูก คือแล้วผิวตัวเขาเนี่ยมีแต่หนังหุ้มกระดูก คือแบบแต่ว่าแกน่ะเดินไม่ได้นะคะแกคลานเอาแกเหมือนกำลังจะคลานแล้วเนี่ยในในภาพที่เห็นนะคะน้องบอกว่าน้องก็เลยถามว่า และทีเนี้ยน้องก็เหมือนว่าไปเห็นภาพอีกห้องนึง เป็นเป็นย่าเหมือนกันย่าทวดแต่ว่าย่าทวดเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมีมีผ้าปิดไว้แต่ข้างบนไม่ใส่เสื้อผ้าเป็นลักษณะเหมือนกันเลยค่ะเขาเป็นพี่สาวกับพี่สาวน้องสาวกัน ย่าทวดก็จะคนเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกันกับพี่เลยแต่ว่าน้องเนี่ยจะผมแบบผมเหมือนกันเลยขาวผอมแบบมีแต่หนังหุ้มกระดูกแต่ว่าตาบอดแล้วตาบอดมองไม่เห็นแล้วเนี่ยก็คำข้างฝาคำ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  คำข้างฝาเขายืนไม่ได้ทั้งสองคนนะคะเขาคานเอาด้วยความที่ น้องเห็นภาพนั้นแล้วทีเนี้ยน้องก็กลับมาอยู่ห้องห้องย่าทวดคนแรกในความรู้สึกนะคะเราแวบ แล้วทีเนี้ย น้องก็เลยถามน้องก็เลยร้องไห้ร้องไห้ด้วยความที่สงสารเวทนาเขามากน้องก็ถามว่าอยู่มากี่กับกี่กับกี่กันแล้ว อยู่มากี่กับกี่กันแล้วอยู่ยังไงและทีเนี้ยผู้ชายคนที่ชื่อน่านฟ้าก็เลยบอกว่าก็อยู่อย่างนี้ละครับ ก็อยู่อย่างนี้ละครับคือคือเขาจะไม่พูดภาษาอีสานนะคะเขาจะพูดเหมือน น้องบอกว่าจะพูดเหมือนภาษาเหนือแต่เป็นเป็นภาษากลางอะค่ะแต่เป็นออกเหนือเหนืออะไรเงี้ยกลางไม่ชัดกลางเหนือเหนืออะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าก็อยู่อย่างนี้ละครับ และทีเนี้ย ย่าทวดคนที่มองไม่เห็นนะตอนที่ผู้ชายคนนี้บอกว่าออกมาได้ออกมาได้แล้วท่านท่านมาส่งแล้ว ย่าทวดคนที่ตาบอดนี่ก็บอกว่าคำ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 ข้างฝาเลยบอกว่าท่านจะพาเราไปไหน จะพาไปไหนเออแล้วทีเนี้ย คือภาพที่เห็นน่ะเราน้องบอกว่ารู้เลยว่าเป็นย่าทวดเราเป็นบรรพบุรุษของเรา แล้วทีเนี้ยด้วยความที่สงสารมากร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้แล้วทีเนี้ย น้องก็สะดุ้งตื่น แล้วทีเนี้ยหลังจากสะดุ้งตื่นแล้วก็มองนาฬิกาก็จะประมาณตีสี่เกือบตีห้าแล้วน้องก็เลยเอ่อน้อมบารมีของปู่เนี่ยค่ะบอกว่า เอ่อขอให้ส่งวิญญาณพวกนี้ด้วยทั้ง ทั้งผู้ชายที่ชื่อน่านฟ้าแล้วก็เจ้านางสองสององค์แล้วก็เจ้านางสองคนสองตนนี้แล้วก็พวกบริวารเขาด้วยคือผู้ชายน่านฟ้าที่ชื่อน่านฟ้านี่น้องบอกว่า ในความรู้สึกที่เรารู้นะคะเราจิตเรารู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็น คนที่เป็นคนที่ดูแลเจ้านางสองสองสองคนเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เขาไม่ยอมปล่อยเขาบอกว่ายังไงเขาก็จะดูแลสองคนนี้จนกว่าจะจะไปด้วยกันนะคะคือจะจนกว่าที่จะเปลี่ยนภพภูมิไปด้วยกัน และทีเนี้ย เอ่อหลังจากที่หลังจากที่น้องตื่นแล้วก็แบบบารมีขอบารมีปู่ส่งเขาไปแล้วเนี่ย ร้องไห้ร้องไห้ตอนที่ตื่นมาก็ยังร้องไห้เลยนะคะร้องไห้สงสารเขามากเลยก็เลยมาเล่าให้ดิฉันฟัง แล้วทีนี้ดิฉันก็เลยบอกว่าเออน้องก็เลยบอกว่ายายยายสวดส่งย่าทวดด้วยนะอะไรเงี้ยดิฉันนะส่งให้ทุกวันแต่ว่าดิฉันบอกแค่ชื่อนามสกุลของฝ่ายฝ่ายปู่ย่าแล้วก็ตายายไม่ได้บอกว่าบรรพบุรุษของเรา และทีเนี้ยบางทีอาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงเขาฉะนั้นเราดิฉันก็เลยบอกว่าโอเคต่อไปเราจะบอกว่าบรรพบุรุษของเรา ก็คือได้หมดเลยไม่ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตายปู่ย่าตายายอะไรก็ตามจะได้หมดเลยแล้วทีเนี้ย วันวันถัดมาที่ดีเอ่อหลังจากนั้นน้องมาเล่าให้ฟังดิฉันก็สวดสวดวันนั้นเลยวันถัดมาก็สวดเลย แล้วน้องก็เลยไปเล่าให้แม่ฟังแต่เรื่องเนี้ยดิฉันรู้นานแล้วค่ะรู้รู้มานานแล้วตั้งแต่ เอ่อที่ตั้งแต่ดิฉันโตมาแม่ก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ย จริงๆแล้วย่าฝั่งฝั่งย่าดิฉันเนี่ยเขาเป็น อันเนี้ยแล้วแต่ใครเชื่อไม่เชื่อนะคะดิฉันเล่าให้ฟังเฉยๆฝั่งย่าของดิฉันเนี่ยเขาเป็นเจ้าทางเหนือแล้วเขาได้บรรพบุรุษเขาอะค่ะได้ย้ายมาอยู่ที่สกลเพื่อเป็นเพื่อเป็นเจ้านายฝั่งเมืองสกลไงคะแต่ก่อนมันเรียกว่าเมืองเนาะเป็นเมืองโน้นเมืองนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อเอ่อฝั่งของย่าเนี่ยบรรพบุรุษเขาก็เลยได้ย้ายมาเป็นเจ้าเมืองแถวแถวเอ่อที่สกล และทีเนี้ยตกรุ่นย่าดิฉันน่าจะน่าจะเป็นรุ่นหลานเหลนแล้วค่ะและทีเนี้ย ก็อย่างที่ดิฉันบอกว่าฝั่งย่าดิฉันเนี่ยเขาเป็น เขาเขามี เป็น นับถือผีฟ้าเขามีเชื้อผีฟ้าทีเนี้ย เหมือนกับว่า ถัดถัดถัดมาก็จะเป็นมีมาทุกรุ่นแล้วทีเนี้ยแต่ว่าย่าดิฉันเนี่ยไม่รับแล้วลูกด้วยความที่ย่าดิฉันไม่รับลูกลูกของย่าเนี่ยก็จะไม่รับทุกคนเลยคนที่คนที่เป็นลูกผู้หญิงอะค่ะจะไม่ไม่มีใครรับเลยแล้วทีเนี้ย ก็เหมือนเหมือนว่าวิญญาณพวกเนี้ยคือ เขาเมื่อเขาตายตายจากโลกนี้ไปอะค่ะเขาไม่มีใครมารับสืบทอดเขาเขาก็เหมือนประมาณว่า วิญญาณเขาโดนกักนะคะเราก็ไม่รู้นะคะว่าทำไมอาจจะเป็นบาปกรรมอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาอะ วนเวียนอยู่อย่างนั้นคือคือไม่สามารถที่จะไปผุดไปเกิดได้ไปเปลี่ยนภพภูมิเขาได้เขาติดอยู่ในภพภูมินั้น เหมือนที่น้องสาวดิฉันถามเขาว่าอยู่มากี่กับกี่กันแล้วอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาก็ไม่รู้นะคะว่าเขาอยู่มากี่กับกี่กันแล้วเพราะว่า วันเวลามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้เวลาเลยค่ะเรารู้แต่ว่ามันนานแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันกี่ร้อยปีกี่พันปีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แล้วทีเนี้ย เอ่อ หลังจากที่ดิฉันมาสวดให้เขาวันนั้นดิฉันแบบโอ้ยร้องห่มร้องไห้แบบมันจุกมันบอกไม่ถูกว่า ความรู้สึกเนี่ยมันมันจะรู้สึกอะไรยังไงคือมันจุกมากในความที่อาจจะด้วยความที่อยู่มานานอยู่แบบจนไม่คิดว่าจะไม่มีใครมาช่วยเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึก เออ ดีใจหรือว่า มันเกินที่จะพรรณนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นในความรู้สึกที่ที่เขาส่งมาให้เราอะค่ะเราจะรู้สึกแบบนั้น โอเคยาวมากเลยก็นี่แหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าถ้าถ้าใครที่สวดอยู่ให้เปลี่ยนจากเป็นนามสกุลปู่ย่าตายายเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าบรรพบุรุษของเรา ไม่ว่าภพนี้หรือไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่ผ่านๆมาก็ตามเราก็นี่แหละค่ะเราก็สามารถกล่าวแบบนี้ได้เนาะโอเคค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูยาวมากเลยเดียว อาทิตย์หน้าอาจจะได้ลง อาทิตย์นี้อาจจะลงอีกสักคลิปหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าใกล้จะกลับบ้านแล้วก็อาจจะ ไม่ได้มาเล่าบ่อยๆนะคะหลังจากกลับมาจากบ้านก็ค่อยอาจจะเจอกันอีกทีนึงเพราะว่าตอนที่อยู่บ้านคงจะไม่ได้ทำนะคะคงมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำขออนุโมทนาบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะที่ปฏิบัติใหม่ๆบางคนบอกว่า ปฏิบัติแล้วได้อะไรยังไงก็ตั้งมั่นจิตตั้งมั่นนะคะเดี๋ยวท่านก็จะเห็นจะรู้เองว่าเราปฏิบัติแล้วเราได้อะไรยังไง ก็ พยายามต่อไปค่ะให้กำลังใจทุกท่านนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านสวัสดีค่ะ